สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Soundless นะครับวันนี้นะครับลูกค้าได้นำรถมาให้เราเปลี่ยนยางกระดูกงูนะครับเดี๋ยวเราไปดูยางเดิมของลูกค้าเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นยางเดิมของลูกค้านะครับ นี่นะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่านวมมันจะแบนลงไปนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะทำให้ไม่สามารถกันเสียงกันลมกันกลิ่นได้ดีเท่าเดิมแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูยางจากทางร้านเราเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นยางจากทางร้านเรานะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่านวมมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีรูตรงนี้ด้วยครับรูตรงนี้เอาไว้ระบายลมนะครับ จะทำให้ปิดประตูได้สนิทมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบจากทางร้านเราเลยนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบจากทางร้านนะครับ อันนี้จะเป็นยางเดิมของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าสามารถดึงกระดาษออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูของจากทางร้านเลยครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการทดสอบจากร้านนะครับ อันนี้จะเป็นยางของเรานะครับ ยางจากทางร้านเรานะครับ เดี๋ยวเราลองดึงดูเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่า ดึงออกยากนะครับ แล้วก็ถ้าดึงแรงนะครับ มันก็จะขาดแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูกับเรานะครับร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับ หรือว่าสามารถต่อผ่านทาง Soundless เราได้เลยนะครับ